เขาบอกว่าแถมถุงผ้าในกล่องเนาะนี่เขาบอกว่ารับไปเลยนะ มี6แบบให้สะสมแบบนี้นะทุกคนโอ้โห
มีสองด้าน
เฮ้ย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 อะไรไหนได้ไหน
ลายไหนลายไหนเข้าเปิดดูก่อน
ดีไซน์ทีวี
คนเมื่อเช้านะแม่กุ้งไปเซเว่นแล้วเจอนี่มาเลยนี่ ขนมแคร์แบร์แถมถุงผ้านะทุกคนเฮ้ยแม่กุ้งก็เลยซื้อมาเซอร์ไพรส์ให้ดีไซน์นะเป็นไงคะดีไซน์นี่ขอดูก่อนเขาบอกว่าแถมถุงผ้าในกล่องเนาะนี่เขาบอกว่ารับไปเลยนะมี6แบบให้สะสมแบบนี้นะทุกคนโอ้โห
เป็นเลย มีสองด้าน
มีลายทั้งสองด้านเลยนี่แม่กุ้งซื้อมา2กล่องนะกล่องละ79 บาทเรามาแกะลุ้นกันดีไซน์ว่าเราจะได้ลายไหนบ้าง
เอาทีละกล่องหรือว่า
ทีละกล่องทีละกล่องอะเซเว่นที่บ้านใครมีบ้างนะทุกคนลองไปดูนะรู้สึกว่าอันนี้น่าจะมาใหม่ล่าสุดเลยเนาะดีไซน์เนาะก่อนหน้านี้จะเป็นกระเป๋าใส่เหรียญเป็นอะไรนะสายคล้องแมสอะไรอะไรอะไรตื่นเต้นอะไร
อ่านให้ก่อน
เฮ้ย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 อะไรไหนได้ไหน
ลายไหนลายไหนเข้าเปิดดูก่อน
เฮ้ย
มีขนม
มีอะไรอีก
มีขนม
ในกล่องเขาก็จะมีถุงผ้านะแล้วก็อันนี้เป็นลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี
เอามาเทียบก่อน ข่นาดนี้
ไหนดูดิเฮ้ยน่ารักน่ารักอยู่นะได้อยู่ได้อยู่
ลายไหนเอามาดูดิ
เฮ้ยไหนดูดิดูดิ
ลายนี้ลายนี้ลายที่สาม
แม่ขอดูกล่องหน่อยค่ะ อุ้ยนี่นะทุกคนดีไซน์ได้ลายนี้ไหนขอดูกระเป๋า
หน้าหลังนะ
นี่เฮ้ยน่ารักอ่ะอีกด้านหนึ่ง เฮ
นี่ไงลายนี้
้ย เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ๋อนี่ลายนี้กับลายนี้อย่างละด้าน
ไม่ใช่ ดูดิอันนี้มีคำว่า
อ้าว
love
อ๋อแต่คล้ายๆคล้ายๆ ไม่ถึงกับเหมือนนี่นะทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะอีกกล่องหนึ่งล่ะคะมีขนมเหมือนกัน
ลายซ้ำหรือเปล่าไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ เฮ้ยไม่ซ้ำเฮ้ยน่ารักอะทุกคนดูนี
นี่ ด้านหลั่ง
นี่เอ
ด้านหลังเป็น้นี้
ย นี่อ๋อด้านหลังเป็นตัวนี้ด้านหน้าเป็นตัวนี้ใช่ไหม3ตัว นี่นะทุกคนดีไซน์ลองสะพายให้ดูหน่อยดูขนาดดูขนาด
สบายได้ไหม
เทียบขนาด
คล้องแขนได้อย่างเดียว
ของแขนอ๋อนี่เป็นแบบโอเคนี่นะเป็นแบบนี้นะทุกคนไม่มีซิปเนาะก็คือเป็นถุงผ้าเอาไว้ใส่ของแบบ
ไหน กระจุกกระจิบ
เล็กๆกระจุกกระจ
ก็โอเคินะเนื้อผ้าก็โอเค
ก ใช่ใช่เนื้อผ้าหนานะทุกคนกล่องละ79
หนาอยู่
บาทนะนี่ถ้าใครอยากได้แบบดีไซน์นะทุกคนตอนนี้กระแสแคร์แบร์เขามาแรงมากเลยเนาะแล้วแบบว่าเดี๋ยวเขาก็จะทำแบบอันนั้นอันนี้ออกมาใหม่เรื่อยๆเลยแล้วแบบมาให้เราสะสมมาทุกคนบางคนอาจจะสะสมครบแล้วด้วยมั้งเนาะคราวที่แล้วเป็นสายคล้องแมสนะซื้อมาดีไซน์ได้สีเขียวนะนี่รอบนี้แม่กุ้งไปเจอมานะเป็น ถุงผ้าคิดว่ามันได้ใช้ประโยชน์นะก็เลยเอามา2กล่องเลยว้าวถูกใจไหมคะดีไซน์
ดีนะที่ลายไม่ซ้ำ
ถูกใจค่ะ
ดีไซน์ไปโรงเรียนได้เลยนะเนี่ยแม่ก็ใช้ได้
ขายต่อไหม
<laughs>
<laughs> นึกว่าขายต่อให้เพื่อน
อันนี้นะทุกคนใครอยากได้ถุงผ้าแคร์แบร์แบบดีไซน์ก็ไปหาดูได้เลยนะที่เซเว่นนะไม่รู้ว่าบ้านใครมีไม่มียังไงเนาะนี่ดีไซน์ก็จัดไปแล้ว2ถุงแบบนี้เลยโอเคไป นี่เราก็มาแกะให้ดูกันแล้วนะว่าดีไซน์ได้ลายไหนบ้างนะทุกคนโชคดีมากเลยได้ลายไม่ซ้ำโอเคไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย